ต้อนรับนะคะ ทุกๆคนน้องนางขอสวัสดี เพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมช่องพยากรณ์919 ของเราในวันนี้ทุกคนทุกท่านค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเก่าแล้วก็เพื่อนใหม่นะคะ น้องนางต้องขอขอบพระคุณมากๆที่เพื่อนๆคอยให้กำลังใจน้องนางที่น้องนางทำคลิปออกมาในทุกๆวันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคำแนะนำคำชม ทุกแชร์ทุกไลค์แล้วก็ทุกการติดตามนะคะ แล้วก็ทุกคอมเมนต์นะคะ น้องนางต้องขอขอบพระคุณมากๆ ที่ทุกคนได้มาเจอกันในวันนี้ แล้วก็ได้มาเจอคลิปนี้ไม่มีเรื่องบังเอิญนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างฟ้าหรือเบื้องบนท่านกำหนดท่านจัดสรรไว้ให้เราหมดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะคะ หรืออีกในหนึ่งนะคะ เราทุกคนมีบุญสัมพันธ์กันแล้วถึงได้โคจรมาพบกันค่ะ ไม่มีความบังเอิญบนโลกใบนี้นะคะ เพื่อนๆทุกคน และก็ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้บนโลกใบนี้นะคะ วันนี้นะคะ น้องนางจะมาทำคลิปในหัวข้อเรื่องสิ่งดีๆ ที่คุณควรจะได้รับในตอนนี้นะคะ จะมีเรื่องอะไรบ้างนะคะ สิ่งดีๆ ที่คุณควรจะได้รับในตอนนี้ในเวลานี้นะคะ วันนี้นะคะน้องนายไพ่สองสำรับนี้เป็นผู้ทำนาย ให้ทุกคนทุกท่านนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังคลิปของเราด้วย เพราะว่าคลิปของเราเป็นคลิปโดยรวม เราไม่ได้เจาะจงเฉพาะดวงใครคนใดคนหนึ่งอาจจะมีตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้าง หรือไม่ตรงกับเพื่อนๆท่านใดเลยก็ได้นะคะ ฟังเพื่อเป็น guideline ฟังเพื่อเป็นแนวคิดแนวทาง ฟังเพื่อเป็นไกด์นำทางนะคะ เผื่อว่าคลิปของน้องนางในวันนี้จะมีอะไรดีๆ แล้วก็เป็นประโยชน์ให้เพื่อนๆนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ไม่มากก็น้อยนะคะ เอาละค่ะ ถ้าทุกคนทุกท่านพร้อมแล้วนะคะ ก่อนอื่นเรามาตั้งจิตเป็นสมาธิค่ะ ก่อนอื่นน้องนางต้องขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลที่คอยปกปักรักษาดูแลเพื่อนๆทุกคนทุกท่านค่ะ และน้องนางขอพลังแห่งครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลจงมาสถิตในการพยากรณ์ในครั้งนี้ด้วยเถิดและน้องนางขอให้การพยากรณ์ในครั้งนี้นะคะ เป็นไปได้ด้วยดี เป็นประโยชน์ เป็นแสงสว่าง เป็นแนวคิดแนวทาง เป็น guideline ไกด์นำทางให้กับเพื่อนๆทุกคนทุกท่าน โดยเฉพาะเพื่อนๆที่กำลัง toxic เพื่อนๆที่กำลังทุกข์ใจเสียใจนะคะ น้องนางเป็นกำลังใจให้ค่ะสู้ๆนะคะ โลกใบนี้ยังมีอะไรให้เราได้เรียนรู้ให้เราได้ค้นหาอีกมากมายนะคะ อย่าเพิ่งยอมแพ้นะคะ น้องนางเป็นกำลังใจให้ค่ะ เอาละค่ะเราจะมาดูพลังงานจากหมายเลขกันก่อนนะคะ ว่าเพื่อนๆจะได้หมายเลขอะไรบ้างนะคะ แล้วก็จะมีชาววันอะไรบ้างนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังคลิปของเราด้วยนะคะ ว้าว ตองสามนะคะ คุณเป็นคนที่เกิดในวันอังคารนะคะ คุณได้ไพ่ตองสาม คุณนะเป็นคนที่ซื่อสัตย์ซื่อตรงนะคะ เป็นคนที่ซื่อสัตย์ซื่อตรงแล้วก็เป็นคนที่กตัญญูรู้คุณ แล้วก็เป็นคนที่รักความยุติธรรม แล้วก็เป็นคนขยันขันแข็งมีความมุมานะพยายามนะคะ หนักเอาเบาสู้ แบกรับภาระทุกสิ่งทุกอย่าง คุณอาจจะเป็นหัวหน้าครอบครัวก็ได้นะคะ เป็นคนที่คอยเขาเรียกว่าคอย take care ดูแลผู้คนรอบข้างนะคะ ไม่ใช่เฉพาะคนในครอบครัวนะคะ เพื่อนฝูงนะคะกัลยาณมิตรอย่างนี้นะคะ ใครได้คุณเป็นเพื่อนนี่นะคะ โชคดีมากๆเลยนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่คอย take care ดูแลผู้คนนะคะ คอยช่วยเหลือผู้คนรอบข้างนะคะ และเป็นคนจิตใจดีมีความเมตตานะคะ ชอบช่วยเหลือผู้อื่นโดยที่ไม่หวังผลตอบแทน ชีวิตของคุณจะไม่ได้อะไรมาง่าย ๆนะคะ คนวันอังคาร คุณนะต้องเหนื่อยต้องสู้ต้องลุยนะคะ ด้วยตัวคุณเองนะคะ คุณถึงจะได้มานะคะ คุณต้องเจอปัญหาและอุปสรรคก่อนนะคะ คุณถึงจะประสบความสำเร็จ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะคะ คุณน่ะต้องเจอปัญหาและอุปสรรค ไม่ว่าจะเป็นการดำรงชีวิตในแต่ละวันของคุณหรือว่าในการทำงานของคุณอย่างนี้นะคะ คุณต้องเจอปัญหาและอุปสรรค แล้วคุณนะถึงจะประสบความสำเร็จนะคะ คนวันอังคารจะเป็นคนแบบนี้นะคะ แล้วคุณก็เป็นคนที่ซื่อสัตย์ซื่อตรงด้วยนะคะ เป็นคนที่อดทนอดกลั้นนะคะ เป็นคนที่รอคอยอะไรนานๆได้ แล้วก็เป็นคนที่ยอมเสียสละความสุขเล็กๆน้อยๆเพื่อคนอื่นนะคะ จิตใจดีมีความเมตตา คนวันอังคารจะไม่ค่อยมีเงินเก็บนะคะ เพราะว่าดูแลทุก take care คนอื่นนะคะ แต่คุณเนี่ยก็สามารถเขาเรียกว่าหมุนเขาเรียกหมุนเงินใช่ไหมคะเนี่ย ถึงแม้ว่ารายจ่ายคุณจะมีเข้ามาเยอะแยะมากมาย แต่คุณเนี่ยก็เป็นคนที่ขยันขันแข็งมีความมุมานะพยายามเป็นคนที่หาเงินเก่งนะคะ คุณเป็นคนที่ทำงานเก่งหาเงินเก่งนะคะ ใช้เงินเก่งด้วยนะคะ แต่ถ้าคุณมีการวางแผนที่ดีนะคะ วางแผนการใช้จ่ายของคุณเนี่ย คุณอะมีเงินเก็บได้นะคะ คุณจะสบายในยามแก่เฒ่านะคะชาววันอังคารนะคะ คุณก็เป็นคนที่เฉลียวฉลาดมีปฏิภาณไหวพริบนะคะ เอาละค่ะ บวกกับความขยันขันแข็งมีความมุมานะของคุณนะคะ คุณน่ะไปไหนมาไหนคุณตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้หรอกค่ะ คุณนะเป็นคนที่จิตใจดีมีความเมตตา แล้วก็เป็นคนที่กตัญญูรู้คุณนะคะสำนึกรู้คุณตอบแทนบุญคุณนะคะ เป็นอภิชาตบุตรด้วยนะคะ คนชาววันอังคารเนี่ย เอาละค่ะ เราจะมาดูพลังงานนะคะ จากไพ่สำรับนี้นะคะ ว่าเพื่อนๆนะคะ จะมีชาวธาตุอะไรราศีอะไร แล้วก็จะตรงกับเพื่อนๆท่านใดบ้าง ไม่ตรงกับเพื่อนๆท่านใดบ้างนะคะ ถ้าตรงถ้าใช่ก็แสดงว่า พลังงานวันนี้เป็นของคุณนะคะ ถ้าไม่ตรงไม่ใช่ไม่เป็นไรค่ะ ฟังต่อได้นะคะเผื่อว่าจะมีแนวคิดแนวทางอะไรดีๆ ให้เพื่อนๆนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ไม่มากก็น้อยนะคะเอาละค่ะ การดูดวงเราต้องอยู่เหนือดวงนะคะเพื่อนๆ น้องนางไม่แนะนำให้เพื่อนๆนำไปใช้ในการตัดสินใจเรื่องอะไรที่ใหญ่ๆ ถ้าเรื่องอะไรที่ใหญ่ๆเราก็ควรจะคิดพิจารณาและก็ไตร่ตรองให้ดีก่อนนะคะแล้วค่อยตัดสินใจจะได้ไม่ผิดไม่พลาดนะคะเอาละค่ะ คุณได้ไพ่เด็กถือเหรียญนะคะ ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร แล้วก็อัศวินถือถ้วย ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก แล้วก็ไพ่ อันนี้ไพ่ The Devil นะคะ ไพ่ Devil ค่ะ แล้วก็ไพ่ Emperor นะคะ ไพ่ Emperor The Emperor แล้วก็ไพ่สี่เอ้ยไพ่หกไม้เท้าชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ แล้วก็ไพ่ใต้สำรับของคุณเป็นไพ่แปดไม้เท้านะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเช่นเดียวกันนะคะ คุณอาจเป็นได้ทุกธาตุทุกลัคนาราศีธาตุไม่ตรงราศีไม่ตรงไม่เป็นไรนะคะ ไม่ต้องเครียดไม่ต้องซีเรียสฟังเพื่อความสนุกสนานความบันเทิงเพลิดเพลิน แล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะคะ พลังงานวันนี้นะคะ น้องนางเห็นถึงพลังงานของคนเก่งคนขยันนะคะไพ่เด็กถือเหรียญเนี่ย ถ้าเป็นเด็กเนี่ย คุณก็เป็นเด็กที่ขยันเก่งฉลาด มีปฏิภาณไหวพริบที่ดีนะคะ เอางานเอาการขยันขันแข็ง รู้จักกาลเทศะนะคะ ไปไหนมาไหนจะมีแต่คนรักคนชอบนะคะ เป็นคนที่มีหัวการค้ามาตั้งแต่เด็กนะคะทำงานเก่งหาเงินเก่ง ค่อนข้างเป็นคนเก็บเงินเก่งเขาเรียกว่าตนีใช่ไหมคะ เก็บเงินเก่งนะคะเนี่ยคุณจะมีเงินเก็บมากมายนะคะนี่เห็นไหมและในช่วงเวลานี้นะคะ คุณนะกำลังจะได้รับข่าวดีเนี่ยเห็นไหมคะเนี่ยคุณจะได้รับข่าวดีทางไกลนะคะ และคุณน่ะก็จะได้รับมิตรภาพดีๆ ทางไกลด้วยนะคะเนี่ยเขาจะมาพร้อมกับข่าวดีข้อเสนอดีๆ มาให้กับคุณนะคะ คุณจะได้รับโอกาสดีๆ สิ่งดีๆ เข้ามานะคะ ความสุขความอุดมสมบูรณ์ ความบริบูรณ์ ความมั่นคงมั่งคั่งนะคะ ที่รอคุณอยู่นะคะ เนี่ยเห็นไหมกว่าคุณจะมาถึงวันนี้ได้คุณก็ผ่านอะไรมามากมายนะคะเนี่ยเห็นไหมไพ่ Devil ไม่ว่าจะเป็นปัญหาอุปสรรคหรือว่าบททดสอบทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ธรรมดานะคะ คนเรา เกิดมาเป็นมนุษย์ย่อมมีกิเลสในใจ มีทิฏฐิ มีอีโก้นะคะ คนเรานะถึงเรานะมีทิฏฐิมีอีโก้กันทุกคน แต่เรารู้เนื้อรู้ตัวนะคะ เราปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองได้นะคะ คนเรานะไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่นะคะ ไม่ว่าจะอายุเยอะหรือว่าอายุยังน้อยนะคะ ถ้าเราเริ่มต้นใหม่ได้เสมอนะคะ ไม่ต้องว่าฉันแก่หรือว่าฉันหนุ่มนะคะ เราจะเริ่มต้นสักกี่ครั้งก็ได้นะคะ เนี่ยคือบททดสอบคุณก็เช่นเดียวกันนะคะ พอคุณผ่านบททดสอบทุกสิ่งทุกอย่างจากนี้ไปนะคะ คุณนะคะจะประสบความสำเร็จนะคะ คุณจะได้นั่งบนบัลลังก์เลยนะคะเนี่ยคุณจะได้เป็นหัวหน้าเป็นเจ้าของธุรกิจกิจการ เป็นผู้นำองค์กร ตัวคุณนะจะมีอำนาจ มีอำนาจวาสนาบารมีนะคะ จะมีผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยคอยช่วยเหลือคอยสนับสนุนนะคะ และคุณมีเกณฑ์จะได้เดินทางไกลด้วยนะคะ คุณจะได้เดินทางนะคะ ไปต่างประเทศหรือว่าคุณจะได้ร่วมหุ้นลงทุนกับชาวต่างชาติต่างภาษานะคะเนี่ย บางคนบางท่านเนี่ย คุณน่ะ อาจจะเขาเรียกว่าคุณอาจจะไปทำเอกสารเดินเรื่องที่จะไปทำงานที่ต่างประเทศนะคะเนี่ยคุณกำลังจะได้ไปนะคะเนี่ย เขากำลังจะเรียกตัวคุณเนี่ย ไปแล้วนะคะเนี่ยคุณนะคะไม่ว่าคุณน่ะ จะไปอยู่ที่ไหนคุณจะได้รับการช่วยเหลือการ support ถ้าคุณไปต่างประเทศคุณก็จะได้เจ้านายที่ดีนะคะเจ้านายที่ มีเขาเรียกว่าเจ้านายที่ใจดีที่จะไม่เอารัดเอาเปรียบเรานะคะจะคอยช่วยเหลือคอย support เราทุกเรื่องนะคะ และคุณจะได้รับการยอมรับนับถือ จากผู้คนมากมายนะคะเห็นไหม สิ่งที่คุณเฝ้าเพียรทำพยายามมานะคะไม่ว่าจะเป็นการงานหรือว่าการใช้ชีวิตของคุณนะคะสิ่งที่คุณเฝ้าเพียรทำพยายามมาในทุกๆวันด้วยความมุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจด้วยความยากลำบากเนี่ยมันจะไม่เสียเปล่านะคะเนี่ยคุณประสบความสำเร็จแล้วคุณได้รับชัยชนะแล้วนะคะ เนี่ยเห็นไหม ถึงมันจะเสร็จช้าแต่มันก็ประสบความสำเร็จเห็นไหมคะเนี่ยไพ่หกไม้เท้า นะคะคุณจะได้รับการยอมรับนับถือจากผู้คนรอบข้างไม่ว่าจะเป็นลูกน้องบริวารนะคะทุกคนเขาจะยอมรับในผลงานของคุณ คุณเก่งนะคะ คุณทำให้ผู้คนเขายอมรับได้คุณจะได้เป็นหัวหน้าเห็นไหมคะเนี่ยเป็นหัวหน้าเป็นผู้นำนะคะทุกคนเนี่ยเขาจะ ให้การยกย่องนับถือคุณนะคะ และจากนี้ไปนะคะ คุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งถ้าคุณทำงานในองค์กรในบริษัท หรือถ้าคุณไม่ได้ทำงานในองค์กรในบริษัทนะคะถ้าคุณทำธุรกิจส่วนตัวเป็นของตัวเองอย่างนี้นะคะ คุณจะได้ขยายตลาดจะได้ขยายกิจการขยายสาขาของคุณนะคะออกไป อาจจะทั่วโลกเลยก็ได้นะคะ และ ตัวคุณนะจะได้ติดต่อประสานงานกับชาวต่างชาติต่างภาษาคุณจะได้ร่วมหุ้นลงทุนนะคะ ร่วมหุ้นลงทุนกับชาวต่างชาติต่างภาษานะคะ การงานของคุณจะมีชื่อเสียงโดดเด่นเป็นที่รู้จัก ของผู้คนมากมาย ไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจกิจการอะไรนะคะ คุณจะประสบความสำเร็จหยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองนะคะสุดยอดมากๆเลยนะคะพลังงานวันนี้นะคะ พลังงานของคนเก่งคนขยันคนมีความมุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจไม่ย่อท้อต่อปัญหาและอุปสรรคนะคะเอาละค่ะเรามาล้างไพ่ชุดนี้มาดู10ใบต่อจากนี้นะคะว่า สิ่งดีๆที่คุณควรจะได้รับในตอนนี้นะคะ คืออะไรนะคะเรามาดูว่าจะมีอะไรบ้างนะคะสิ่งดีๆ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะคะ ถ้าตรงถ้าใช่ก็แสดงว่าพลังงานวันนี้เป็นของคุณนะคะถ้าไม่ตรงไม่ใช่ไม่เป็นไรนะคะ ฟังต่อได้เผื่อว่าจะมีแนวคิดแนวทางอะไรดีๆให้เพื่อนๆนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ไม่มากก็น้อยนะคะ5 6ว้าว7 8 9 10โอเค คุณได้ไพ่ The Star นะคะ The Wheel of Fortune แล้วก็ไพ่ Hierophant แล้วก็ไพ่ The World แล้วก็ไพ่เก้าดาบนะคะ แล้วก็ไพ่หกถ้วย ไพ่หกถ้วย แล้วก็ไพ่ The Empress นะคะ แล้วก็ไพ่10ไม้เท้า 10ไม้เท้า แล้วก็ไพ่ The Fool ไพ่ The Fool แล้วก็ไพ่ใบสุดท้ายของคุณเป็น The Tower นะคะ เอาละค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าสิ่งดีๆที่คุณควรจะได้รับในตอนนี้นะคะ คุณจะมีชื่อเสียงนะคะ คุณจะมีชื่อเสียงโด่งดังนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรนะคะ จะเป็นที่รู้จักของผู้คนมากมายนะคะ ชื่อเสียงของคุณเนี่ยจะดังนะคะ คุณจะประสบความสำเร็จนะคะ คุณน่ะเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเอง เป็นคนที่รักและก็ศรัทธานะคะ คุณน่ะตัวคุณเนี่ยจะเปล่งประกายนะคะ จะเป็นดาวส่องสว่างหรือว่าส่องประกายให้กับผู้คนอีกมากมาย คุณจะเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับผู้คนมากมายนะคะ แล้วคุณจะได้เติมเต็มสิ่งที่คุณเนี่ยขาดหายไปนะคะ คุณเป็นคนเก่ง เป็นคนมีความสามารถ คุณจะได้โชว์ความสามารถศักยภาพที่มีอยู่ในตัวของคุณนะคะ เนี่ยเห็นไหม งานของคุณไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจหรือว่าคุณจะทำอาชีพอะไรนะคะ คุณจะประสบความสำเร็จจะมีชื่อเสียงโด่งดังนะคะ จะเป็นที่รู้จักของผู้คนมากมายนะคะ ตอนนี้นะคะชีวิตของคุณนะหรือว่าดวงชะตาของคุณนะได้หมุนเวียนเปลี่ยนไปแล้วนะคะ เปลี่ยนจากสิ่งที่มันไม่ดี สิ่งที่มันไม่ตอบโจทย์ไม่โอเคนะคะ สิ่งที่ร้ายๆนะคะ จากนี้ไปชีวิตคุณจะมีแต่เรื่องดีๆ สิ่งดีๆเข้ามานะคะ ตัวคุณจะมีโชคมีลาภคุณจะได้เงินก้อนใหญ่ก้อนโตนะคะ ถ้าคุณทำงานในองค์กร คุณก็จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ คุณจะได้รับมรดกตกทอดนะคะ อาจจะเป็นที่ดินอสังหาริมทรัพย์อย่างนี้ได้นะคะ สิ่งดีๆเนี่ยจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ และตัวคุณเนี่ยจะได้รับการช่วยเหลือการ support ไม่ว่าจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ไม่ว่าจะเป็น เขาเรียกว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่คุณเคารพนับถือนะคะ ท่านจะให้การสนับสนุนคอยช่วยเหลือคุณนะคะหรืออีกในหนึ่งนะคะคุณจะมีอำนาจมีบารมีจะมีคนยกย่องนับหน้าถือตานะคะถ้าคุณทำอาชีพนะคะ คุณอาจจะเป็นครูบาอาจารย์หรือว่าเป็นพ่อหมอแม่หมออย่างนี้นะคะคุณจะมีลูกศิษย์ลูกหาเยอะแยะมากมายนะคะให้การยอมรับให้การเคารพนะคะเนี่ยเห็นไหมให้การยกย่องนับถือในตัวคุณคุณนะเป็นคนเก่งเป็นคนที่มีความสามารถแล้วก็เป็นคนที่ มีปฏิภาณไหวพริบที่ดีเก่งรอบด้านนะคะเป็นคนที่ให้แสงสว่างกับผู้คนได้นะคะคอยช่วยเหลือให้คำแนะนำผู้อื่น ได้นะคะเนี่ยเห็นไหมทุกคนน่ะเขามีความทุกข์หรือว่าเขามาขอคำปรึกษา ให้เขาเรียกว่าเขามาขอคำปรึกษาจากคุณคุณก็ให้คำปรึกษาเขาไปนะคะคุณน่ะเป็นคน เขาเรียกเป็นคนเก่งรอบด้านอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ผ่านอะไรมามากมายนะคะจากนี้ไปนะคะชีวิตคุณจะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาคุณจะประสบความสำเร็จนะคะคุณจะเขาเรียกว่าคุณจะมีความสุขความอุดมสมบูรณ์ความบริบูรณ์นะคะทุกสิ่งทุกอย่างคุณจะไม่ขาดแคลนอะไรเลยนะคะและคุณมีเกณฑ์จะได้เดินทางไกลนะคะคุณอาจจะ พอชีวิตเราประสบความสำเร็จนะคะ คุณอาจจะพาครอบครัวไป อยู่ต่างประเทศหรือว่าไปเที่ยวต่างประเทศอย่างนี้ได้นะคะคุณมีเกณฑ์จะได้บ้านใหม่รถใหม่ด้วยนะคะ เห็นไหมกว่าคุณจะมาถึงวันนี้ได้นะคะคุณก็ผ่านอะไรมามากมายไม่ว่าจะเป็นความเจ็บปวดความเสียใจความทุกข์ทรมานใจนะคะบางคนบางท่านเนี่ยคิดมากคิดกังวลจนนอนไม่หลับเลยนะคะเนี่ย เขาเรียกว่า คิดเกินเขาเรียกว่าคิดไปก่อนคิดล่วงหน้านะคะเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยนะคะคุณนะ จนทำให้คุณเนี่ย สุขภาพเนี่ยไม่แข็งแรงนะคะเนี่ย บางคนบางท่านเนี่ยก็ปวดหัวเป็นไมเกรนบางคนบางท่านเนี่ยก็สายตาผ้ามัวนะคะทุกสิ่งทุกอย่างแต่คุณเนี่ยก็ไม่เคยลดละ แล้วก็ไม่ลดเขาเรียกว่าไม่เคยลดความพยายามของคุณคุณก็ผ่านพ้นตรงนี้มาได้นะคะคนเรานะคะธรรมดา คนเราเกิดมาเป็นมนุษย์นะคะ ย่อมมีปัญหาและอุปสรรคมันไม่มีอะไรนะคะที่จะได้มาง่ายๆนะคะ เราต้องผ่านบททดสอบนะคะไปก่อนแล้วถึงจะได้มาและตัวคุณเนี่ยก็เป็นคนที่มีของเก่าของเดิมติดตัวมาตั้งแต่อดีตชาตินะคะ เนี่ย คุณอาจจะได้รับมรดกตกทอดจากรุ่นสู่รุ่นนะคะจากบรรพบุรุษบางคนบางท่านเนี่ยคุณอาจจะได้ครูหมอดูเป็นครูหมอยาครูโขนครูหมอรำอย่างนี้ได้นะคะ ตัวคุณเป็นคนที่มีเซนส์นะคะเป็นคนที่มีเซนส์คุณอาจจะทำงานเป็นพ่อหมอแม่หมออย่างนี้ก็ได้นะคะ คุณอาจจะทำงานพ่อค้าแม่ขายทุกสิ่งทุกอย่างคุณทำได้ทุกสาขาอาชีพคุณเก่งนะคะ และตัวคุณน่ะ เป็นคนที่มีความสามารถเยอะแยะมากมายนะคะ พรสวรรค์ที่มีอยู่ในตัวของคุณเนี่ยแหละค่ะ ที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จ คุณเป็นคนที่เก่งเฉพาะด้านเฉพาะทางนะคะ บางคนบางท่านนะคะ คุณจะได้เจอคู่หูต่างวัย หรือว่าคู่รักต่างวัยอย่างนี้ก็ได้นะคะ เนี่ย ไม่คุณหรือเขาก็แก่กว่าหรือเด็กกว่านะคะ คบไว้นะคะ เผื่อว่าจะมีประโยชน์ในวันข้างหน้านะคะ จะวันหนึ่งจะได้พึ่งพาอาศัยกัน ถ้าคุณมีคู่แล้วก็คบได้ค่ะ ไม่ใช่ว่าเราจะคบเป็นคู่รัก เป็นเพื่อน เป็นคู่หู เป็น twin flame อย่างนี้ได้นะคะ เผื่อว่าในวันข้างหน้าเราจะได้พึ่งพาอาศัยกันนะคะ มีเพื่อนดีกว่าไม่มีนะคะ เนี่ยค่ะ ตัวคุณก็เป็นคนที่จิตใจดีมีความเมตตานะคะ ดวงของคุณเนี่ยมีนารีอุปถัมภ์นะคะ เห็นไหม ตัวคุณก็เป็นคนที่ยอมเขาเรียกตัวคุณก็เป็นคนที่เสียสละเสียสละ แล้วก็เป็นคนจิตใจดีมีความเมตตาชอบช่วยเหลือผู้อื่น เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะคะ ช่วยเหลือผู้คนโดยที่คุณไม่หวังผลตอบแทนใดๆนะคะ จากนี้ไปชีวิตคุณจะมีแต่ความสุขความอุดมสมบูรณ์ความบริบูรณ์ความมั่งคงมั่งคั่งนะคะ ตัวคุณน่ะเป็นคนที่แบกรับภาระทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ จากนี้ไปเนี่ยงานของคุณจะมีเข้ามาเยอะแยะมากมาย คุณต้องระวังนะคะ อาจจะมีงานงอกงานเสริมเข้ามาด้วย คุณต้องบริหารเวลามีการวางแผนให้ดีนะคะ จากนี้ไปงานของคุณเนี่ยจะมีเข้ามาเยอะแยะมากมาย จนคุณทำไม่ทันเลยนะคะ คุณก็อย่าบ่นว่างานเยอะนะคะ คุณต้องบริหารเวลาให้ดี ไม่ใช่ว่างานเยอะ คุณก็ทำงานทำงานอย่างเดียว ระวังสุขภาพร่างกายของคุณด้วยนะคะ คุณทำเพื่อคนอื่นมามากแล้ว จากนี้ไปคุณต้องทำเพื่อตัวเองนะคะ คนเราต้องหันกลับมารักตัวเอง ไม่มีใครรักตัวเราเท่าตัวเราเองนะคะ เพราะฉะนั้นคุณก็เช่นเดียวกันนะคะ มีงานเยอะคุณก็ต้องบริหารเวลาให้ดี คุณต้องหาเวลาไปพักผ่อน หาเวลาไปเที่ยวบ้างนะคะ คุณนะแบกรับภาระทุกสิ่งทุกอย่าง คุณเป็นหัวหน้าครอบครัวนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะมีเรียกว่า คุณอาจจะมีอาการปวดไหล่ปวดบ่าอย่างนี้ได้นะคะ ปวดเข่าปวดขาอย่างนี้ได้นะคะ เพราะว่าคุณทำงานหนักนะคะ ช่วงนี้งานคุณมีเยอะเข้ามาเยอะแยะมากมาย ถึงจะมีงานเยอะแยะเข้ามา คุณก็ต้องมีเวลาให้กับตัวเองบ้างนะคะ งานเยอะก็ดี แต่ว่าถ้าเราทำงานเยอะนะคะ ได้เงินเยอะก็จริง แต่ว่าถ้าเราไม่สบายทุกสิ่งทุกอย่างจบเลยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะ คุณเป็นหัวหน้าครอบครัว คุณต้องบริหารเวลาให้ดี ถ้าคุณไม่สบายทุกสิ่งทุกอย่างจบเลย เพราะฉะนั้นนะคะ เราต้องรักตัวเรา ไม่มีใครรักตัวเราเท่าตัวเราเอง ก่อนที่เราจะไปรักคนอื่น เราต้องรู้จักรักตัวเองนะคะ ถ้าคุณทำได้อย่างนั้นนะคะ ถ้าคุณนะมีการบริหาร มีการวางแผนที่ดีนะคะ จากนี้ไปเนี่ยชีวิตคุณเนี่ยจะสบายเลยนะคะ คุณจะมีอิสรภาพ ไม่ว่าจะเป็นอิสรภาพเรื่องการงานการเงินทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ คุณจะโล่งโปร่งสบายเลยนะคะ คุณจะไม่ไปยึดติดกับวัตถุข้าวของชื่อเสียงเงินทองใดๆนะคะ คุณอยากไปไหนคุณก็จะได้ไปนะคะ คุณจะได้ออกเดินทางออกหาประสบการณ์ คุณจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ คุณจะไม่เกรงกลัวต่อปัญหาและอุปสรรคใดๆ แม้ทางข้างหน้าเนี่ยจะเต็มไปด้วยอันตรายคุณก็จะไม่กลัวนะคะ คุณเป็นคนที่ชอบท้าทายชอบเสี่ยงชอบลุยนะคะ คุณจะได้รับโอกาสดีๆ สิ่งดีๆเข้ามานะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเข้ามาหาคุณแบบปุบปับฉับพลันแบบที่คุณไม่ทันตั้งตัว แบบกระทันหันเลยนะคะ แบบที่แบบคุณก็ไม่คิดไม่ฝันเหมือนกันนะคะเนี่ยเห็นไหมไพ่ใต้สำรับของคุณเป็นไพ่หนึ่งเหรียญนะคะเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการเงินการทองนะคะ โชคลาภเงินทองของคุณเนี่ยก็จะเข้ามาหาคุณแบบกระทันหันแบบที่คุณไม่ทันตั้งตัวเลยนะคะ เพราะฉะนั้นคุณต้องมีการวางแผนให้ดีนะคะ คุณต้องดูแลสุขภาพตัวเองให้ดี อย่าทำงานหนักให้มากเกินไป คุณทำเพื่อคนอื่นมามากแล้วนะคะ จากนี้ไปเนี่ยคุณต้องทำเพื่อตัวเองบ้างนะคะ คนเราต้องรักตัวเองนะคะ เอาละค่ะ น้องนางจะให้ไพ่ชุดนี้สรุปให้นะคะ สุดยอดมากๆเลยเนี่ยนะคะ สิ่งดีๆที่เขาเรียกว่าสิ่งดีๆที่คุณควรจะได้รับในเวลานี้นะคะ ไม่ว่าคุณจะทำงานอะไรหรือว่าคุณทำอาชีพอะไรนะคะ คุณจะมีชื่อเสียงโด่งดังนะคะ เป็นที่รู้จักของผู้คนมากมาย เป็นที่รักของผู้คนด้วยนะคะ แล้วคุณก็เป็นคนที่มีเซนส์นะคะ และตัวคุณนะไม่ว่าจะทำอะไรนะคะ คุณนะจะประสบความสำเร็จจะโชคดีนะคะ คุณจะมีอิสรภาพทั้งกายทั้งใจ คุณจะไม่ไปยุ่งวุ่นวายหรือว่าไปยึดติด หรือว่าไปอยู่ใต้บังคับบัญชาใครจะไม่มีใครมาออกคำสั่งกับคุณได้นะคะ การเงินการทองก็ดี ถ้าการงานเราดีนะคะ มีชื่อเสียงโด่งดังการเงินก็ต้องตามมาจริงไหมคะเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการงานไม่ว่าจะเป็นการเงินหรือว่าชื่อเสียงเงินทองของคุณนะคะ จะเข้ามาหาคุณแบบกระทันหันแบบที่คุณไม่ทันตั้งตัวเลยนะคะเห็นไหมคุณได้ไพ่สามไม้เท้า แล้วก็ไพ่เด็กถือดาบแล้วก็ไพ่ The Chariot นะคะเนี่ยเห็นไหมไพ่สรุปนะคะ คุณจะประสบความสำเร็จนะคะ คุณจะประสบความสำเร็จนะคะ คุณอยากจะขยายธุรกิจกิจการอะไรก็ได้ คุณจะได้รับการช่วยเหลือการ support ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูงกัลยาณมิตร หรือว่าลูกน้องบริวารของคุณ ตัวคุณเนี่ยก็เป็นคนเก่งนะคะ เป็นคนเก่ง เป็นคนที่ไม่เกรงกลัวอะไร เป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเอง กล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจ แก้ไขปัญหาได้ทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นคนที่เฉลียวฉลาด มีปฏิภาณไหวพริบ เป็นคนที่มองเขาเรียกว่ามองทุกสิ่งทุกอย่างได้ทะลุปรุโปร่งนะคะ เป็นเหมือนเขาเรียกว่าเป็นเหมือนอัศวิน คุณเป็นคนที่รักเขาเรียกว่าคุณเป็นคนที่ชอบความท้าทายอยู่แล้วนะคะ ไม่เกรงกลัวอะไร ตัวคุณนะถ้าได้รับมอบหมายให้ทำสิ่งไหนแล้ว คุณก็จะทำให้ประสบความสำเร็จ คุณเป็นคนที่ซื่อสัตย์ซื่อตรง แล้วก็เป็นคนที่ไม่เกรงกลัวอะไรนะคะ พร้อมลุยพร้อมสู้ชีวิตของคุณนะมีทั้งรุกและก็ลบนะคะ คุณจะได้รับโอกาสดีๆสิ่งดีๆเข้ามา แล้วคุณจะได้รับข่าวดีทางไกลด้วยนะคะ เนี่ย คุณเป็นคนที่ทะเยอทะยาน ชอบแข่งขันนะคะ ชอบแข่งขัน ชอบเอาชนะนะคะ ไม่กลัวมั่นใจในตัวเองนะคะ คุณนะเป็นคนที่เขาเรียกว่าเก่งรอบด้านนะคะ เก่งเฉพาะเขาเรียกว่าเฉพาะที่เฉพาะทางของคุณนะคะ แล้วก็เป็นคนที่แก้ไขสถานการณ์ได้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับคนอื่นนะคะ ตัวคุณนะน้องนางไม่แปลกใจเลยนะคะ ว่าทำไมคุณนะถึงประสบความสำเร็จได้นะคะ คุณเป็นคนที่มีความพยายาม มีความมุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจ คนเราถ้ามีความพยายามนะคะ ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้สำหรับเรานะคะ แล้วก็ไม่มีอะไรบนโลกใบนี้ที่คุณทำไม่ได้นะคะ ถ้าเรามีความมุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจแล้วก็มีความพยายาม ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้นะคะ เอาละค่ะน้องนางเป็นกำลังใจให้นะคะ เราจะต่อสู้กับปัญหาและอุปสรรคไปด้วยกัน และเราจะเติบโตไปด้วยกันนะคะ เพื่อนๆ ถ้าวันนี้น้องนางทำผิดทำพลาดให้เพื่อนทุกคนไม่ถูกใจไม่พอใจน้องนางขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้นะคะ และก่อนจากกันในวันนี้น้องนางขอให้ทุกคนจงประสบแต่ความสุข ความอุดมสมบูรณ์ ความบริบูรณ์ ความมั่งคงมั่งคั่ง แล้วก็สุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แล้วก็แข็งแรง เพื่อนๆท่านใดที่ทำธุรกิจกิจการงานใดน้องนางก็ขอให้ประสบความสำเร็จรวยๆเฮงๆปังๆทุกคนนะคะและน้องนางต้องขอขอบพระคุณเพื่อนๆที่เข้ามาแล้วชอบคลิปของน้องนาง ที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่ง แล้วกดติดตามให้กับทางช่องของน้องนางด้วยดีเสมอมา ขอบพระคุณมากๆค่ะ ทุกแชร์ทุกไลค์ทุกคอมเมนต์คือกำลังใจของน้องนางนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะเพื่อนๆทุกคนทุกท่านนะคะ